สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะเอาคลิปนี้นะคะกามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะได้มาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แนวทางนะคะ ชุดล่างของเซียนเล็กอุบลนะคะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมานะคะเซียนเล็กออกมาให้เซียนส่องเนาะฟันวิ่งหกว่าสั่นจับคู่มาสองหางคุณพ่อคุณแม่หกหนึ่งกับหกสองว่าสั่นเด้โอ้ยเป็นจังใดระบาดที่นี่ เลขล่างออกสองหกเข้าเต็มๆนะคะ เป็นสูตรล่างอย่างเดียวเลขน้อยด้วยนะคะ บาทที่นี่มือนี้เซียนส่องก็เลยโทรไปเอากับเซียนเล็กมาให้ว่างวดใหม่นี่ได้มาไปสะดอกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนี่ได้ไปเซียนเล็ก ได้แล้วว่าสันคุณพ่อคุณแม่ ให้เลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะ จับคู่สองหางคือเก่าเหมือนเดิมเนาะเดียวจังใดนะคะก่อนที่เฮาสิเข้าไปเบิ่งเข้าไปเอาแนวทางตัวเลขกันในคลิปนี้ไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากน้ำแน่ฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกันกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันคลิปนี้นะคะฝากแชร์ออกไปเยอะๆหน่อยคุณพ่อคุณแม่ค่ะตัวเลขในงวดนี้เซียนส่องก็รู้สึกว่าเป็นตะมาเป็นตะคืออีกนะคะ ช่วยกันแชร์เยอะๆสิได้มีคนเห็นหลายๆสิได้มีคนถือนำหลายๆสิดิเออเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่นะคะ ยังบ่กดติดตามยังบ่กดกระดิ่งกะฝากกดไว้น้ำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากกันในทุกๆมื้อเนาะ อ่าคลิปก่อนหน้านะคะเซียนส่องลงไปสำหรับแนวทางของปูสุ่มเงียบเด้อจ้าผู้ใดรอคอยอยู่เนาะว่างวดเมื่อกี้นะคะ ปูสุ่มเงียบกับบ่ธรรมดาคือกันบ่สมซื่อบันไดคุณพ่อคุณแม่บ่ค่อยสุ่มเงียบนะคะงวดเมื่อกี้นี่แตกเต็มๆนะคะ สูตรบนของปูเนาะเน้นไปที่สี่สองว่าสั่นเลขบนก็ออกสองสี่ฮันเดเออบาทที่นี่ปูปล่อยตองวดมาแล้วนะคะ สัมผัสเป็นเสียงของปูสุ่มเงียบพละลงให้เป็นคลิปก่อนหน้าแล้วนะคะ ใครที่รออยู่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังแล้วก็ไปเอาแนวทางตัวเลขกันได้เลยนะคะมือนี้บอกได้เลยว่าเป็นวันเสาร์ที่มีแต่ที่เด็ดคุณพ่อคุณแม่เออหลังจากจบคลิปเซียนเล็กมาที่เด็ดแล้วนะคลิปถัดไปแห้งสีเด็ดคักกว่าเก่านะคะเด่นล่างเม็ดเดียวก็มาแล้วโอ้ยมาในมือนี้มือนี้เป็นวันโชควันหมานเลยก็ว่าได้ เป็นมือที่ อ่าที่เด็ดมาร่วมโตกันโดยบ่ได้นัดหมายว่าสั่นปานนั้นเลยบ่เซียนส่อง <laughs> แมนอีหลีค่ะ วันนี้นะคะก็ดูเซียนส่องนะคะ ดูอยู่ด้วยกันไปยาวๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันมีแต่ทีเด็ดก็ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพลาดแม้แต่แนวทางเดียวแนวแม้แต่คลิปเดียวนะคะ เพื่อที่เฮาสิได้คัดกรองวิเคราะห์ถือว่างวดที่จะถึงเนี่ยหนึ่งสิงหาคมเนี่ยเฮาต้องเอาคืนให้ได้ดิสำหรับผู้ใดที่อาจจะพลาดไปในงวดเมื่อกี้เนาะหรืออาจผู้ใดอาจจะโชคมานไปแล้วละเออแต่ว่าเฮาก็สิโชคมานต่อกันในคลิปถัดมาสันตัวเนาะดูแนวทางไปด้วยกันวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ถ้าใครสะดวกนะคะเซียนส่องก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์นะคะไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะเวลาเขามาเบิงเนาะกะแสดงความเห็นแน่จักเล็กจักน้อยหรือสิสวัสดีกันก็ได้นะคะเพราะว่าเอ่อเซียนส่องรู้สึกว่าการคอมเมนต์นะคะมันเป็นการเปิดการมองเห็นให้คลิปมากขึ้นนะคะกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็ยังบ่พอนี่คุณพ่อคุณแม่เออต้องมีคอมเมนต์นิดๆน้อยๆเออแบบว่าแสดงความคิดเห็นว่าเกี่ยวกับเนื้อหาที่หนูนำเสนอไปจังซี่เออระบบเพิ่นค่อนข้างยากแน่นะคะแต่ว่าหนูก็บ่ได้บังคับนะคะว่าผู้ใดสิต้องเข้ามาเบิ่งแล้วต้องคอมเมนต์ทุกคนบ่แม่นนะคะหนูแค่ ขอความกรุณาเนาะสำหรับใครที่สะดวกนะคะแล้วก็ใครที่คอมเมนต์เป็นนะคะคอมเมนต์ได้หรือว่าสะดวกคอมเมนต์ก็ค่อยคอมเมนต์มานะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งโดยบ่เฮ็ดหยังเสียกะดีแล้วนะคะแค่นั้นกะดีมากๆแล้วนะคะแต่ว่าขอดีขึ้นนิดนึง <laughs> เพราะช่วงนี้นะรู้สึกว่าช่องเอ่อค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเป็นพิเศษนะคะก็อาจจะด้วยระบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเจนสองก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเห็น เอฟ ซี โทรมาถามนะคะว่าไม่เห็นลงคลิปมาหลายวันหลายเดือนแล้วว่าสั้นทางทางที่หนูก็ลงคลิปให้ดูทุกวันทุกงวดนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะอะไรเนาะยังไงก็ฝากทุกท่านที่ สะดวกนะคะแล้วก็ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกับเซียนส่องหน่อยก็ได้นะคะโอเคเนาะอ่ะพูดถึงแนวทางนี้นะคะของเซียนเล็กอุบลนะคะแนวทางชุดล่างอย่างเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่จริงเซียนส่องนะคะได้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังไปรอบนึงแล้วนะจะเป็นในคลิปของพ่อเมืองกาญเนาะว่า งวดที่ผ่านมานะคะเซียนเล็กเพิ่นโทรมาหาเซียนส่องเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นปล่อยแนวทางชุดต่องวดมารอบนึงเนาะต่องวดนะคะเซียนส่องก็นำเสนอไปเป็นชุดบนอย่างเดียวบาที่นี้ก้อนเลขออกประมาณสองมือนะคะเซียนเล็กเพิ่นก็เลยโทรมานะคะว่าอยากย้ำโค้งสุดท้ายนะคะกะ ย้ำเลขบนนี่ละนะคะเซียนส่องก็เลยถามเพิ่นไปนะคะว่าเอาเร็วงวดนี้นะคะเซียนเล็กบ่มีชุดล่างบ่นะคะเซียนเล็กไม่มีชุดล่างจะปล่อยให้ เอฟ ซี หรอ เซียนเล็กเพิ่นก็เลยว่า ชุดล่างของเพิ่นน่ะสูตรเก่าหั่นนะมัน มันหลุดดูนะคะที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าอ่ะ ที่จริงอ่ะมีสูตรใหม่มานะคะเฮ็ดแล้วล่ะแต่ว่ากะ ให้เซียนส่องจอบซ่อมเบิ่งก่อนเด้อผมก็สิจอบเบิ่งก่อนคือกันนะคะว่ามันสิเป็นจังไดนะคะอ่าจดไว้เถอะเบิ่งก่อนนะคะถ้ามันแม่นเดี๋ยวงวดหน้า เฮาค่อยเอาไปนำเสนอว่าซั่นผลปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เออตัวเลขสิหลายแน่นะคะเพราะว่าอ่าโทรสัมภาษณ์กันหนูสิจดไว้จังซี่ก่อนสิเขียนลงในกระดาษเนาะนี่เห็นไหมนี่เซียนโค้งสุดท้ายเซียนเล็กอุบล โชว์ไปคุณพ่อคุณแม่ก็บ่เห็นดอกแต่ว่าหนูอยากเอาหลักฐานให้เบิ่งนะคะล่างวิ่งนี่เอออ่านก็บ่ค่อยออกดอกเข้าใจเจ้าของคือผู้เดียวนะคะวิ่งไปที่หกว่าซั่นเออจับคู่มาให้หกสองกับหกหนึ่งว่าซั่นเด้ เบิ่งดูคุณพ่อคุณแม่ยามเฮาบ่เอาออกช่องยามเฮาบ่นำเสนอนะมันคือเข้าคักเข้าแน่แท้ซั่นดิเออบาดที่นี้งวดนี้บ่ได้แล้วนะคะต้องเอาออกคลิปนะคะเพื่อเป็นหลักฐานว่า เซียนเล็กเพิ่นให้มาแล้วหนูได้นำเสนออีหลีนะคะมีหลักฐานให้เว้าว่าถ้าเกิดมันเข้าเนาะงวดถัดไปเฮาจังสิได้เว้าแบบเต็มปากเนาะจังใดเอาไปลองไปลุ้นเบิ่งนะคะตัวเลขบ่หลายวิ่งเม็ดเดียวนะคะแถมจับคู่มาแค่สองหางน่าสนใจมากๆนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่าเสียเวลามาสักพักใหญ่นึงแล้วนะคะหลายนาทีแล้วเนาะมาเบิ่งตัวเลขกันเลยคุณพ่อคุณแม่ ชุดนี้ล่างอย่างเดียวนะคะเซียนเล็กอุบลค่ะ เซียนเล็กอุบลนะคะ งวด หนึ่งสค หกแปดนะคะ ล่างอย่างเดียว มาลุ้นกันตัวเลขน้อยแบบนี้นะลุ้นมากๆนะคะ เลขวิ่งนะคะเซียนเล็กฟันเม็ดเดียวนะคะเด่นวิ่งล่างตัวเดียวงวดนี้นะคะตามสูตรแล้วของเซียนเล็กเฮ็ดออกมาได้เลขเจ็ดค่ะ วิ่งล่างไปที่เลขเจ็ดนะคะจับคู่สองหางก็คือ เจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดค่ะ เจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดนะคะ เส้นสองหวานมันคืออยู่ดีคุณบอกคุณแม่เออเจ็ดแปดงวดเมื่อกี้นี่ทำหนูเจ็บแสบมากนะคะบ่แน่ร้อยหลังมากงวดนี้บ่นะคะเจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นยังไงเป็นตะคือเป็นตะมาไหมฝากคอมเมนต์มาพูดมาคุยกับเซียนส่องหน่อยนะคะแต่พูดถึงนะคะเซียนส่องรู้สึกว่า น่าจะแตกอีกนะคะชื่นชอบมากๆสำหรับชุดล่างของเซียนเล็กในงวดนี้เนาะลองเอาไปพิจารณานะคะแล้วแต่จะตัดสินใจชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ อ้าววิ่งเจ็ดเด้อจ้ะจับคู่เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเอาแคนแคนโลดเส้นเล็กว่ามันมีสองหางซ้ำนี่ละไม่ต้องปล่อยหลายดอกว่าสั่นปล่อยซ้ำนี่มันก็ถืกแล้วละว่าสั่นเดเส้นเล็กว่าเนาะนี่ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะชอบจัดขัดผ่านนะคะ เป็นตะคือไหมหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบเจ็ดเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ชอบเจ็ด เก้าเจ็ดแปดที่เซียนเล็กจับมานะคะมันน่าจะเป็นเจ็ดอื่นได้ลูกว่าสั่นเจ็ดนั่นเจ็ดนี่จังใดกะคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าเจ็ดนี่มันบ่มาดอกลูกเอ้ยมันติดดับลางแม่ตัวอย่างก็คอมเมนต์ได้นะคะคอมเมนต์ได้หมดเลยนะคะ มาพูดมาคุยกันเนาะ อ่ามือนี้นะคะจังที่บอกไปเซียนส่องมีแต่ที่เด็ดเลยคุณพ่อคุณแม่จบคลิปนี้ย่านี้ไปไซนะคะต่อกันเลยนะคะว่าจะเป็นเด่นล่างเม็ดเดียวนี่ก็บ่ธรรมดาคือกันนะคะเขาติดต่อกันมานี่ เจ็ดงวดแล้วนะคะโอ้ เลขเม็ดเดียวที่ให้มานี่บ่แม่นธรรมดาที่ไผสิบอกแล้วถือได้นะคะ ของเด่นล่างเพิ่นแม่นพอสมควรนะคะ ติดตามได้เลยงวดนี้จะเป็นตัวใดเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งแล้วก็เข้าไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเนาะแล้วก็มีแนวทางเลขดับบนของพ่อร้อยเอ็ดมาฝากนะคะได้มาแล้วสำหรับดับบนนะคะ แล้วก็มีชุดบนของอาจารย์วีระก็มาแล้วเหมือนกันนะคะ บอกได้เลยว่าเด็ดนะคะทุกคลิปเลยในวันนี้เนาะยังไงก็ฝากทุกท่านเข้ามาเอาแนวทางตัวเลขมาให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ก็ขอฝากหน่อยนะคะ ข้างล่างนี้ค่ะครีมหนาสวยหนาใสค่ะ คุณพ่อคุณแม่ซอยในเรื่องหยังติเบาะผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกะเป็นจุดด่างดำนะคะ ผิวหนามองคำเนาะหนาเหี่ยวหนาแห้งหนาบ่มีความชุ่มชื่นหน้าดูแก่กว่าวัยนะคะ ทั้งๆที่วัยเราอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าหน้าด้วยการทำงานนะคะถือแสงแดดถือมลภาวะเฮ็ดให้หน้ามันเศร้ามันเหงา มันหมองเฮ็ดให้หน้าเฮาแก่กว่าวัยเอาตัวนี้ไปลองใส่เบิงใช้ดีจึงบอกต่อนะคะทาก่อนนอนอย่างเดียวกระปุกสีเขียวคือตัวเน้นที่เซียนส่องแนะนำนะคะ ตัวกระปุกสีเขียวนะคะ เป็นตัวหลักเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะ ทาก่อนนอน บอกเลยว่าตัวนี้ใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกนะคะหนาสิเบิงขาวใสขึ้นฝ้ากระที่หนาๆสิเบิงจางลงค่ะ ผู้ใดสนใจเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้เลย เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยนะคะ ใครมีไลน์ add ไลน์มาจะง่ายที่สุดนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะไม่ว่าจะเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี เนาะหรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ แค่กรอกเบอร์นี้ลงไปนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะ ค้นหาปุ๊บชื่อไลน์จะเด้งขึ้นมาว่าบุญนำโชคสามนะคะ จะเป็นหน้ารูปผู้ชายใส่เสื้อสีขาวก็คือหน้าบุญนำโชคนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดทักแชททิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมนะคะ คนที่เขาไปตอบจะเป็นเซียนส่องเองนะคะ เดี๋ยวหนูเข้าไปตอบเข้าไปส่งรายละเอียดให้เนาะหรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีไลน์ก็โทรมาสั่งก็ได้นะคะหนูก็เป็นคนรับเป็นคนตอบคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ โอเคเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะฝากไว้นำแน่นะคะอ่ะคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วนะคะเซียนส่องจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจังใดเฮ้าไปพ้อกันคลิปถัดไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ